สวัสดีครับ ยังอยู่ใน EP ที่ 3 นะครับ เป็นยามะยูกิครับวันนี้ยูกิมาลุยเองนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลย หลังจากที่ครั้งที่แล้วนะครับ โดน Red Eye นะครับ ออกมาเจอกัน อ้าว เขาเลือกเป็นการเล่นอันดับที่ 2 ครับ อย่างนี้ก็เข้าทางเลย เพราะว่า ยูกิของผมนี่ต้องเล่นก่อนนะครับ ถึงจะ work <laughs> อันดับแรกเดี๋ยวเราเอาไพ่ที่มีพลังยังไม่มากนักนะครับ ลงไปวางไว้ก่อน ตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไพ่ใบนี้นะครับ ซึ่งเป็นไพ่ Monster Reborn ตัวนี้จะสามารถที่จะทำให้ไพ่ที่โดนฆ่าหรือทำการทำลายไปแล้วนะครับ สามารถที่จะเรียกกลับมาใช้งานได้ต่อนั่นเอง เดี๋ยวตอนนี้เราจบ turn ก่อนเลย มาดูกันว่าเขาจะมาไม้ไหนนะครับ เดี๋ยวพอ EP มันลึกขึ้นนะครับ ฝากแฟนๆที่ติดตามนะครับ พอ EP เราขยับไปเรื่อยๆ ไพ่ของเขาก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ แกร่งขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นก็ต้องมาดูกันมาลุ้นกันนะครับ ไพ่ที่เห็นนะครับ จริงๆผมไม่รู้จักเท่าไรนักนะครับ ก็มาเรียนรู้ไปกับทุกๆคนนะครับ ที่มาติดตามไปด้วยกัน เดี๋ยวช่วงนี้นะครับ เรา มันต้องมีอะไรสักอย่าง เพราะว่าเราไม่มั่นใจเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ยังไม่จู่โจมครับทำการเซตไพ่ คุมเชิงก่อน ภาษาชาวบ้านเราคุมเชิงดูทรงก่อนนะครับ ว่าจะออกมาทรงไหน สังเกตนะครับ 2 EP ผ่านมานี่รู้สึก ไพ่เราชนะค่อนข้างยาก โอ้ เขาใช้การเลือกไพ่นะครับ Lady โอ้ย เจ้าตัวนี้ เป็นตัวที่ผมไม่ชอบครับ เนื่องจากมันทำลายล้าง โอ้ มีการทำลาย life point เราด้วย โอ้ย โดนหนักเลยครับรอบนี้ <laughs> life point เราเหลือแค่1,600 1,700ครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย แต่เรายังมีไพ่ใบนี้ครับ เป็นไพ่แบบสายฟ้าฟาดทำลายตรงนี้ให้หมดนะครับ เดี๋ยวเราจะทำท่าแบบชิวๆก่อน เราจะรอดูเชิงเขาก่อนนะครับ เรายังจะไม่ทำอะไรผีผามเด็ดขาด แต่ เดี๋ยวเราจะรอให้เขานำไพ่ตัวนี้ครับขึ้นมาให้ครบ แล้วเราจะใช้สายฟ้าฟาดลงไปเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะใช้ Sword of Leveling Light ตัวนี้นะครับ ไปหยุดการโจมตีของเขาได้3 turn นะครับ ได้3ตาก็คือเขาจะไม่มีสิทธิ์ที่จะโจมตีเรานั่นเอง เดี๋ยวเราจบ turn ก่อน เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง มันแน่ครับรอบนี้ <laughs> ถ้าไม่มันไปกินโกแก่เลยนะฮะ <laughs> อ๋อ ตั้งรับนะครับ จะสังเกตเห็นไหมครับ turn ที่1จบไปครับ เขาจะไม่สามารถที่จะโจมตีเราได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะส่ง ผู้เล่นนะครับ ลงไป set up เพื่อไม่ให้ ตัวนี้ดูโล่งโจ้งเกินไปแล้วจบ turn ครับ เรามาดูตัวนี้ครับ โอ้ เรามีไพ่ท่าไม้ตายของยูกิครับ ก็คือ Dark Magician นั่นเอง เดี๋ยวเราจะใช้ Dark เอ้า ไพ่ของเราโดน โอ้ อย่างนี้ก็เจ๋งเลยนะครับ โอ้ตอนนี้ไพ่ ของเขาเยอะมากครับ ไพ่ของเขาเยอะมาก เดี๋ยวเราต้องใช้ไพ่ใบนี้ครับเพื่อเลือก activate ไพ่ใบนี้ก่อนนะครับเพื่อทำการหยิบไพ่หรือจั่วไพ่เพิ่มเติม เราจะเห็นว่าเราจะมีไพ่เพิ่มพลังหรือเปล่าอันนี้ทำลาย ไพ่ อ๋อตัวนี้ใช้ได้ครับเขาบอกว่าเอาไว้ทำลายไพ่พวก ที่เป็นไพ่หิน ไพ่พวก การ์ดที่เป็นอ๋อเชิงที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะครับ พวกไพ่ที่ประเภทหินนะครับเมื่อสักครู่ แล้วเราก็จะลองใช้ ไพ่ใบนี้ครับ เลือก3แล้วถอด1ครับเลือก3แล้วถอด2นั่นก็คือเราได้ ไพ่อยู่ในมือเยอะเกินไป คุณต้องเอาไพ่ออกจากมือด้วย นั้นผมจะขอเอาไพ่2ใบนี้ต่างกันยังไงเอ่ย ไพ่ใบนี้ เอาไพ่ตัวนี้ทิ้งไปนะครับ ไพ่ใบนี้อีก1ใบที่ต้องทิ้งนั่นก็คือ ขอเป็นใบนี้แล้วกันครับ โอ้ยผมโดนพลังเขาลุยเรื่อยๆอย่างนี้ผมไม่ไหวแน่ นี่ผมต้องใช้ท่าไม้ตายท่าไม้ตาย นี่ครับทำลายล้างให้หมดสิ้นจัดไป ปุ๊บปุ๊บ เอ้า Active สิลูก Activate Effect จวดจ้า เฮ้ออะไรเอ่ย ทำลายให้หมดสิ้นเรียบร้อย โอ้ยเราโดนอย่างนี้ไม่ไหวแน่ครับ แต่เรามีการ์ด Reborn Monster Reborn นี่ไง มันจะลงไม่ได้ นี่ไงนึกว่าจะลงไม่ได้ซะแล้วโอ้ยใช้เวลาตั้งนานครับขออภัยท่านผู้ชม นี่ไง Dark Magician ปิ้วปิ้ว ต้องมีพลังแสงออกมาด้วยนะครับตรงนี้ Dark Magician ออกมาแล้ว ทำการเพิ่มพลังโจมตีให้กับ Dark Magician อีกหนึ่งครั้ง อ้าวหรือเปล่า ไพ่ใบเมื่อกี้คืออะไรครับ ไพ่ที่เจ้าอ๋อ คือไพ่ใบนี้ อ๋อเอาไพ่มาเพิ่มเติมได้ตรงนี้หนึ่งใบนั่นเอง โอเคครับ เอื้อ ยังนี้ก็โดนอยู่ดีครับ ดังนั้นเราสั่ง battle โดยตรงโอ้ยทำไม่ได้ จบ turn โอ้ ดูงงๆนิดนึงครับ ตอนนี้ life point เขายังไม่โดนอะไรเลยอ้าวเขาเปลี่ยน อ้าวพี่น้องครับ เขาเอาไพ่เราไปแล้ว แล้วเขาก็บูชายันตัว2,000ลงมาเกิดอะไรขึ้น โอ้ย อ่ะรอบนี้ เห็นไหมครับท่านผู้ชมเรายังมีไพ่ Reborn อยู่ เราเอาใบนี้กลับเข้าไปไว้ set up เข้าไป แล้วเราก็ใช้ไพ่ใบนี้ activate แล้วนำเจ้า Dark Magician กลับมาอีกหนึ่งรอบ ขอเถอะครับพี่น้อง ออกมาเถอะ มา ลุย เรารอคอยวันนี้มานานแล้ว <laughs> เป็นผีบ้าอยู่คนเดียวครับตอนนี้ นี่คือถ้าไพ่ที่เป็นไพ่ของสุดยอดของแต่ละคนนะครับ เขาก็จะมีเอฟเฟกต์ตัวนี้มาให้ ตอนนี้เราจู่โจมครับ ยังไงก็ต้องสู้ครับ บุกกันสักครั้งหนึ่ง เฮ้ย ไพ่ของเขาหมดแล้ว แปลว่าเราจู่โจม direct โดยตรงครับ direct attack ลุย เสียบ โอ้แต่ตอนนี้ โอ้ life point เรา 2,500 ไหวหรือเปล่า ไหวหรือเปล่าครับ เดี๋ยวมาดูกัน โอ้เดี๋ยวยังไงต้องถามผู้เชี่ยวชาญที่เล่นเกมนี้แล้วครับว่าจริงๆแล้ว น่าจะเปลี่ยนแปลงการเล่นที่ตรงไหนเมื่อสักครู่นะครับอ่ะ อีกตัวหนึ่งที่สำคัญครับก็คือเจ้าตัวนี้ครับ Summon Skill Summon Skill ตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะ บูชายันเพียงหนึ่งตัวครับ เพื่อให้เขาลงไปอยู่ในสนามได้เลยบริเวณนี้นั่นเอง เดี๋ยวเราจะทำการจู่โจมโดยตรง มา ตายเป็นตายครับรอบนี้ เอายังไงดี ยังไงก็ต้องใช้ Dark Magician ลุยก่อน เอื้อ มีการทิ้งไพ่ในมือครับ ก็ถือว่าไพ่ของเรายังใช้ได้อยู่ จู่โจมโดยตรงแล้วทำการ Direct Attack จัดเข้าไป โอ้ย เอา อัดเข้าไป ตอนนี้ 1,700 กับ 1,900 ครับ โอ้บีบหัวใจเหลือเกิน จบ turn ก่อน ไหวหรือเปล่าครับ ไหวหรือเปล่า โอ้ยเขาเปลี่ยนไพ่ครับ แล้วเขาเอาไพ่เราไปหนึ่งใบ แล้วเขาจะ battle แล้วครับ โอ้พี่น้องเขาทำอะไรเอ่ย เขาเลือกไพ่เรา ทิ้งหนึ่งใบ แล้วเขาก็เชือดเราอีก300ครับ แล้วเขาก็ทำไพ่เราหายไป แล้วก็เชือดเราอีกหนึ่ง <laughs> ไหวหรือเปล่า ไหวหรือเปล่า ตอนนี้ ไพ่ที่อยู่ในมือมีเท่าไหร่ 1,800 โอ้ ไหวหรือเปล่าครับ อ่ะ ขอ activate ไพ่ตัวนี้อีกหนึ่งครั้งครับ ดึงไพ่มา3ใบ โอเค ขอบคุณครับ ยังไหวอยู่ ใบนี้ทิ้ง ใบนี้ทิ้ง อุ้ย เชือดเราไปอีกแล้ว รีบอลกลับมา อุ้ย เอาใหม่ เปลี่ยนแปลงคำสั่งได้ไหม โอเค activate ก่อนครับ ไปเอา Dark Magician กลับมา Dark Magician เดี๋ยวใจเย็นๆ ตอนนี้มือไม้เริ่มอ่อนไปหมดแล้วครับ กลัวกดผิดกดถูก <laughs> เอา Dark Magician กลับมา Attack ช่วยฆ่าพี่น้องเถิด โอ้ยเธอออกมา3รอบแล้วเธอยังไม่ชนะเลยนะ เจ้าตัวนี้ ไป เรา battle โดยตรง battle โดยตรงไหวไหมครับ จัดไป จิ้มตูดมัน เฮ้ย500กับ800ไหวหรือเปล่า จบ turn โอ้ย เราจะโดนไปหนักกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ ขอให้เขา อ้าว แปลว่าไพ่ของเขา เราอาจจะโดนเชือดอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย เราโดนเชือด โอ้ ยังไหว ตัวนี้ 1,000 ตัวนี้ 1,100 เอาตัวนี้ลงไป เสริมกัน แล้วเราก็ทำการเชือดนิ่มๆ อุ้ย เดี๋ยว กดอะไรผิดหรือเปล่าเมื่อกี้ battle เลยครับ ขอเจ้า Dark Magician สู้ก่อน เฮ้ย แล้วเราก็จัดการจู่โจม โอ้ <laughs> yes เฮ้ย โอ้ ท่านผู้ชมครับ เมื่อกี้เกือบแย่เหมือนกันเนาะ อ่ะ ยังไงใครที่มีอะไรที่จะคอมเมนต์นะครับ ว่าไพ่ใบนี้ใช้ได้ ไพ่ใบนี้ใช้ไม่ได้ยังไงนะครับ ยังไงฝากพูดคุยกันมานะครับ ให้เราได้เข้าใจแล้วก็ได้รู้ว่าแต่ละใบนั้นมันมีประโยชน์ยังไง หรือว่าเราควรจะเลือกใช้ใบไหนเนาะ โอเคครับ ยังไงวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ